ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดGAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาร์ทยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับตอนนี้นะครับคนที่ดูช่อง GAz0K ส่วนใหญ่ถึง 80% เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่อง GAz0K ด้วยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man Destiny กันอีกแล้วนะครับผมก็หายไปนานเลยสำหรับเกมนี้เพราะว่าผมเนี่ยไปติดเกมอื่นอยู่นะครับผมและเมื่อประมาณตอนต้นๆของวันนะครับผมหรือว่าวันที่ลงเนี่ยคือมันมีอัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือเป็นอัปเดตคลาสใหม่2คลาสได้เลยนะครับผมหนึ่งก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคลาสระดับ Legendary หรือว่าตำนานนะครับผมซึ่งคลาสนั้นก็คือนี่ครับคลาสฟีนิกนะครับผมซึ่งฟีนิกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันคือเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นพวกวายร้ายหรือว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยยังอ่านไม่ถึงเพราะว่าในเนื้อเรื่องรู้สึกว่าเป็นในมังงะหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะมากนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ก็จะมารีวิวว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับผมซึ่งเป็นระดับ Legendary ครับผมซึ่งมันหายากกว่า rare ในตอนนี้อีกนะครับซึ่งจริงๆมีอีกคลาสนะแต่ว่าผมค่อยทำแล้วกันนะครับผม เรามาดูคลาสฟีนิกกันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งคลาสฟีนิกนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับผมเป็น skill เคลื่อนที่ 1 แล้วก็ skill โจมตี 4 แล้วก็ skill Awakening 1 นะครับโดย skill ติดตัวของไอ้เจ้าคลาสฟีนิกนะครับผมคือ damage เพิ่มขึ้น 25% นะครับผมก็คือ boost damage เพิ่มขึ้น 25% ประมาณนั้นแล้วก็ skill Awakening หรือว่าเวลากดแล้วก็จะมีแบบเป็นปีกขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผม 25% แล้วก็ ป้องกัน damage ที่ได้รับเข้ามา 25% ประมาณนี้นะครับผมคือเป็นคลาสที่ค่อนข้างที่จะเพิ่ม damage แล้วก็ป้องกัน damage ไปในตัวได้เลยเพราะฉะนั้นน่าจะโอเคพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ส่วน ในเรื่องของ skill เดี๋ยวเขามาพูดกันทีละ skill เลยดีกว่านะครับ skill แรกเป็น skill Q นะครับผมเมื่อเรากดนะครับก็จะเหมือน Esper หรือว่า Dark Esper คือการกดคลิกเพื่อเป็นการบินแบบนี้นะครับผม นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมต่อการฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นมอนที่กากหรือว่ามอนที่เทพก็สามารถใช้ฟาร์มได้แทน Esper และ Dark Esper เลยนะครับ ซึ่งมันดีกว่าด้วยซ้ำผมคิดว่านะ เพราะว่าสกิล F ของมันเนี่ยเป็นการสแปมเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยพูดทีละอย่างนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับสกิล Q นะครับผม แล้วก็สกิลต่อมานะครับผมเป็นสกิล E นะครับ ซึ่งมีชื่อสกิลว่า Phoenix Blast นะครับผม คือการที่เราเนี่ยปล่อยนะครับผมเนี่ยครับผมเป็นปล่อยแบบเป็นลูกไฟไปนะครับเมื่อมันกระทบกับ object หรือว่ากระทบกับวัตถุเนี่ยก็จะเป็นการระเบิดทำ damage ประมาณนี้นะครับ อีกทีนะ นี่ครับ คือเป็นยิงลูกไฟแบบนี้ไปนะครับผม ซึ่งมัน cooldown ก็ประมาณ 4 วิประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันน้อยมันมากกว่า Esper แต่ว่าก็โอเคนะผมคิดว่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สกิลต่อไปเป็นสกิล R นะครับผม คือสกิล R เนี่ยเหมือนกับบอสฟีนิกซ์เลย คือเวลาเราเอาเมาส์ไปวางตรงไหนใช่ไหมแล้วเรากด R เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับก้อนไฟขึ้นมาแล้วก็ระเบิดตู้มแบบนี้ครับ คือมันจะไปตามเมาส์เรานะครับผม ซึ่งความไกลมันก็จะประมาณ ผมจะเล็งไปที่ไซตามะนะ เนี่ยประมาณนี้ครับผม จากที่ผมยืนถึงกลางทะเลตรงนี้นะครับ ก็ไกลอยู่ไหมก็ไกลอยู่นะ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็สกิล C นะครับผมเมื่อเรากดนะครับผมจะมีไฟขึ้นรอบตัวเรานะครับเพื่อป้องกัน damage นะครับ แต่ว่ามันขึ้นแค่แป๊บเดียวเองนะครับผมไม่นานมาก แต่ว่าก็ ใช้สำหรับคนแท้งหรือว่าแบบเวลาใกล้ตายก็กดเพื่อหนีประมาณนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสกิล C ก็ cooldown ค่อนข้างจะเยอะอยู่มั้งนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับเป็นสกิล ulti นะครับผมหรือว่าสกิล F นะครับเป็นการพ่นลูกไฟไปรัวๆแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นเหมือนกับขึ้นไฟไปรัวๆนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งผมที่ผมพูดแบบกักไว้เมื่อกี้ก็คือ สมมติถ้าเราแบบจะไปฟาร์มแบบพวกของโหดๆเงี้ยใช่ป่ะแบบพวกฟาลอสไซตามะอะไรเงี้ยแล้วก็บินขึ้นไปสูงๆใช่ป่ะแล้วก็เอาเมาส์เล็งแล้วก็กด F เนี่ยแล้วก็กด E ซ้ำเนี่ยมันเป็นการสแปมที่แบบว่าได้ดีกว่า Dark Esper แล้วก็ Esper เลยอ่ะเห็นป่ะคือโดนทุกดอกเลยอ่ะมันค่อนข้างจะโกงก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบว่ามาฟาร์มเป็นตี้หรือว่าฟาร์มคนเดียวก็ได้นะ ซึ่งประมาณนี้สำหรับคลิปสำหรับคลาสนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆเนี่ยผมจะทำเป็นทีเดียวไปเลย แต่ว่าผมทำเป็นแบบแบ่งแล้วกัน เพราะว่าจะได้พูดรายละเอียดต่างๆให้หมดนะครับผมสำหรับคลาสนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับผมสำหรับคลาสฟีนิกซ์ซึ่งถามว่า สำหรับตัวผมนะ ผมให้ไปทางฟาร์มเนี่ยเต็มร้อยเลยครับผมเพราะว่าเป็นสกิลเป็นคลาสที่บินได้ แล้วก็ spam skill ระยะไกลได้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์คนฟาร์มต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งอัปเดตที่มันมากับคลาสใหม่ก็คือมีคลาส rare ใหม่นะครับผมเป็นคลาสปุริปุริแล้วก็คลาส Legendary เป็นของฟีนิกซ์นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้คือคนที่เลเวลเยอะกว่า 100 จะเป็นการสุ่มเกิดใน map แล้วนะครับผมคือจะไม่เกิดที่เดิมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ห่างหายไปนานกับเกมนี้ก็กลับมาทำแล้วนะครับผมถ้ามีอัปเดตที่ผมสนใจนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วก็ขอบคุณ sub member ทุกคนที่ support ผมนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย